นู่นค่ะ พระอาทิตย์วันนี้ หลบอยู่ในเมฆค่ะ ไม่ยอมออกมาเลย มืดครึ้ม มีแต่แสงจ้าๆ นิดหน่อย <laughs> หนาวเย็น <laughs> อยากขึ้นไปบนระเบียง <laughs> หนาวค่ะ นั่งรอแดด